สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More ถ้าเพื่อนๆ คนไหนได้ดูคลิปล่าสุดเนี่ย ก็จะเห็นว่าผมกำลังอัปเกรด smart home อยู่เนาะแต่ก็ยังใช้ gadget ของ Xiaomi อยู่นะ คือพอดีผมจะใช้เป็นแบบแพลตฟอร์มแบบที่มันไม่ต้องพึ่ง cloud อะไรเงี้ย solution ของผมก็คือใช้ Hubitat ไอตัวเนี้ยมันก็คือ hub ตัวหนึ่งซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ cloud หรือว่าไม่ต้องเป็นต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi กับอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรามาดูกันดีกว่าว่าตั้งแต่ progress ในการติดตั้งอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยจนถึงการใช้งานเลยเนี่ยมันทำยังไงบ้าง gadget หลักๆของบ้านผมอะมันเป็นเสี่ยวมี่ใช่ไหมแต่ไอแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ยังรองรับอยู่ ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อตัวใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็สามารถใช้พวกเสี่ยวมี่เนี่ยเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ได้เลย
Okay.
แต่ว่าบังเอิญไอตัวเสี่ยวมี่ที่มันไม่ได้ทำร่วมกับ Aqara ตอนเนี้ยมัน add เข้าไปในแพลตฟอร์มนี้ไม่ได้ ผมก็เลยต้องใช้ไอตัวเสี่ยวมี่ที่ทำร่วมกับ Aqara นะหรือว่าของ Aqara นั่นเองแล้วเวลาผมหา gadget หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยผมซื้อจากร้านนี้นะ นี่เห็นไหมเอ่ยแมป Nest Motion นะครับ ตัวเล็กหน่อย ก็คือร้านเนี้ยขายของ Xiaomi หรือว่า gadget smart home ต่างๆเยอะมาก คือแบบมีหลายแบรนด์มากๆ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Tuya หรือว่าอื่นๆ คือหาได้จากร้านนี้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านให้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ ระหว่างที่ผมแกะกล่อง ที่ผมได้มาวันนี้ก็จะเป็นอ่า motion sensor กับ door sensor นะครับ นี่มองเห็นไหมเอ่ย ก็คือจะเป็นของ Xiaomi Aqara อ่า แต่ตัวเนี้ยฟังก์ชันทุกอย่างก็เหมือนกับของ Xiaomi หมดเลยนะ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ของ
Okay.
Aqara ที่ทำร่วมกับ Xiaomi มากกว่า นี่ Aqara หลายๆคนก็มีอยู่แล้วเนาะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยดีกว่า มาชึบตัวเก่าของผมก็ยังอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นของ Xiaomi โดยตรง ส่วนไอที่ผมกำลังจะติดตั้ง อันนี้ก็จะเป็นของ Xiaomi Aqara เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกาวแล้วก็ติดกันเลยดีกว่า ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับผม บางทีมันมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวกาวมันก็จะไปติดกับฝุ่นแล้วมันก็อาจจะหลุดได้
Okay.
เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ติดไว้ข้างบนตัวเก่าเลยน่าจะมองเห็นอยู่มั้งครับ มาลงไปเซตค่าแล้วก็ใช้งานกันเลยดีกว่าว่ามันทำงานยังไงครับผมหลังจากติดตั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอเว้นที่เอาไว้อัดหน้าจอตรงนี้แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราต้องไปกดปุ่ม reset ด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอมา add device ตรงนี้ก่อน ซึ่งที่ผมจะใช้ก็คือ MacBook นะ ที่จริงสามารถใช้โทรศัพท์ใช้มือถือใช้ iPad หรืออะไรก็ได้แท็บเล็ตที่มันสามารถเข้าเว็บเบราว์เซอร์ได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง Hubitat แพลตฟอร์มของบ้านผมตอนนี้เลยนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมาตรงนี้ device โอเค เราก็มาตรงข้างบนขวาบวกนะครับ Discovery device ตรงนี้ แล้วของเราอะอุปกรณ์มันเป็น Zigbee ใช่ไหม นี่ก็ซ้ายบนตรงนี้เลย Zigbee แล้วก็ Start Zigbee Pairing ก็สามารถกดตรงนี้ชึบ แล้วเขาก็จะบอกอีก หกสิบ วินาทีที่มันกำลัง pair อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปกดก่อน กดจนมันเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ตอนนี้มันก็รีเซ็ตแล้ว เดี๋ยวขอเอามาดูก่อน อ่ะ ก็จะเห็นว่าไอตัว Hubitat มันเจอ device แล้วนะครับผม ก็รอมัน initialization ก็คือตั้งค่าแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีได้นะ ให้มันแบบติดตั้งเนี่ย เดี๋ยวผมขอสร้างตัวนี้เลย อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมแค่พิมพ์ชื่อของมันไปนะ แล้วก็กด save เราก็จะได้ living room อ่ะ โอเค เจอแล้ว living room Xiaomi Aqara Motion Sensor นะครับ ก็คือตัวนี้เลย ก็ current status ก็คือตอนนี้มัน active อยู่ คือเนี่ยผมโบกมือมันเห็นใช่ไหม เราก็สามารถ reset to motion inactive ได้นะครับผมนี่ เราไม่จำเป็นต้องรอหนึ่งนาทีให้มัน reset ก็ได้ เราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะ เหมือนกับเราเป็นคนเขียนโค้ดอะเราโปรแกรมมันได้หมดเลยเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยดูโคตรเยอะอะสามารถดูค่าความสว่างหรือว่าแบบเขียน message แบตเตอรี่ว่ามัน low แล้วก็ให้ส่ง message มาให้เราก็ได้ หรือว่าแบบทำอะไรได้เยอะมาก คือตัวเนี้ยมันอ้างอิงมาจากตัวโค้ดนะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้า cloud ใช่ไหม เราก็เอาโค้ดของมันมาแปะไว้ตรงนี้ แล้วเราจะทำอะไรกับมันก็ได้หลังจากนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองโบกมือให้มัน active ดูชึบอ่ะโอเค ขึ้นคำว่า active แล้ว ก็คือมันตรวจจับได้ตอนที่แท็บเล็ตผมมันขึ้นไปเนาะใช้งานตัวนี้ดีกว่าดูกันว่ามันใช้งานยังไงเจ้าแอปเนี่ยหลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์แล้วเนาะเราก็มากดตรงแอปชึบแล้วก็อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่ผมมีอยู่แล้วนะ ข้างในคือมันเยอะมากใช่ไหมหลายๆคนอาจจะงงก็step by step อันดับแรกดีกว่า ก็คือตรง add built-in app แล้วก็อันนี้มันเป็น motion sensor ใช่ไหมแล้วก็มาหาตรงนี้ นี่ motion lightning app ก็สามารถใช้อันนี้ได้เลย หรือว่าเราจะใช้ตัวแอปอื่นๆก็ได้มันมีเยอะมากๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวผมขอมาตรงนี้ดีกว่า create new motion lightning app อ่าก็คือ living room โอเค หลังจากที่เราเลือกชื่อมาแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เลือกอุปกรณ์ของเรา นี่ผมก็ living room Xiaomi Aqara Motion Sensor ก็คือตัวที่ผมเพิ่งพิมพ์ชื่อไปตัวกี้เลยเนาะ ก็กดอัปเดต แล้วก็ right to turn on ชึบแล้วก็สามารถเซตความสว่าง set temperature หรือว่าเนี่ยเซตมันได้เยอะมากๆ หรือว่าเราจะ active scene ก็ได้นะ พอดีผมสร้างซีนของห้องนั่งเล่นเอาไว้แล้ว เราก็มาเลือกตรงนี้เลยดีกว่า select scene นี่ living room device on and off โอเค แล้วก็กด done ไป หลังจากเราเลือกซีนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็มีoption ให้เลือกอีกเยอะมากมายเลย คือแบบแอปนี้มันทำอะไรได้แบบโคตรเยอะอะไอตัว Hubitat อะเราสามารถเขียนอะไรเองได้หมดเลยนะ แต่เดี๋ยวผมขอไปง่ายๆก่อน เอาแบบยังไม่มีoption ก่อนนะครับผม ก็กด done ไป อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ตรงนี้ชึบชึบนี่ motion lightning app คืออันแรกของผมเลย เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เราก็มาที่ dashboard นะครับผม กด home เดี๋ยวผมขอสร้างอุปกรณ์ให้ดูก่อนว่ามันทำยังไงนะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในบ้านผมเนี่ยที่มันมีอยู่นะตอนนี้ก็สามารถกดเปิดปิดไฟได้แบบนี้ชึบอ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟดวงที่ สอง อันนี้ก็ไฟตกหน้าผม อันนี้ผมปิดไปนะ คือแบบดูหน้ามันแมวมาก ไฟมันตกตรงหัว ก็เลยแบบดูหน้ามันไปหน่อย อ่ะการที่จะทำแบบนี้ก็สามารถกดบวกขวาบนตรงนี้ได้เลย แล้วก็หาตัวอุปกรณ์ของเรานะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้อ่า Living Room Xiaomi Aqara Motion ไอ้ตรง Select Template ตัวต่อไปอ่ะมันก็คือฟังก์ชันของแต่ละอุปกรณ์นะ เพราะว่าตัวนี้เป็น motion sensor ใช่ไหม แล้วก็กด add โอเคมาแล้วอยู่ตรงนี้ ชึบ ย้ายไปตรงนี้ อ่ะเรียบร้อย เราก็จะได้ motion sensor มาตรงนี้แล้ว อันนี้มัน inactive อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลองยกขึ้นมา อ่าโอเค ก็ active แล้วชึบก็จะเป็นรูปคนวิ่ง เราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมขอไม่เอารูปนี้ดีกว่า custom icon โอเค เอารูปนี้ อ่ะ ตอนนี้มัน active อยู่ใช่ไหม ที่จริงเราต้องรอ หนึ่ง นาทีเนาะ จนกว่ามันจะ inactive แต่ไม่เป็นไรผมสามารถโปรแกรมมันได้หมดทุกอย่าง เราก็เข้ามาในตรง device โอเค เดี๋ยวผมขอ set to inactive ตอนนี้มันก็ชึบชึบ active อยู่เนาะ แล้วก็กดตรงนี้ชึบ อันนี้ inactive แล้ว ตรงนี้อ่ะมันก็ inactive อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลองปิดทุกอย่างไปอีกทีนึงดีกว่า แล้วก็ลองดูดีกว่า อ่ะอันนี้ก็คือซีนที่ผมสร้างไว้ใช่ไหมไอตัวซีนที่มันเล่นเนี่ยก็คือล่างซ้ายตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่าซีนเนี่ย ผมก็สามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เหมือนกันเนี่ย living room device กดปิดชึบ มืดมาก เหลือแต่ไฟตัวนี้แหละ ก็คือห้องนั่งเล่นผมเนี่ยปิดหมดเลยใช่ไหม คือแบบโคตรเร็วเลยนะ อันนี้คือผมกดเปิดปิด มันเป็นแบบ local อ่ะ กดเปิดชึบ อ่ามันก็จะเปิดแล้ว โอเคได้อยู่ อ่า อันนี้มันก็ active ด้วย มันน่าจะเห็นผมขยับตัวเนาะ เดี๋ยวเราขอมาลองให้มันเป็น inactive แล้วก็ปิดห้องนั่งเล่น แล้วเดี๋ยวผมขอเอากล้องยกออกมาให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โอเคครับผมอาจจะสั่นๆนิดนึงนะ พอดีผมยกกล้องมาถ่ายเลย ก็ตอนนี้นี่ living room motion sensor ของผมเนี่ยมัน active อยู่ใช่ไหมผมก็ไป deactive ได้ตรงนี้ชึบโอเค แล้วก็ inactive อ่ะเรียบร้อยแล้ว status ตรงนี้มันก็ inactive เนาะเดี๋ยวผมขอปิดห้องนั่งเล่นผมก่อน อันนี้จะเป็นไฟสี่ดวง อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กทีวีของผมเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นผ้าม่าน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาขยับตัวให้มัน active ดูดีกว่าว่าห้องนั่งเล่นผมจะเปิดหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือมืดมากแล้วก็อ่ะเนี่ยยังไม่ทันเดินไปไหนเลยเนี่ย มันเห็นผมขยับนิดนึงมันเปิดให้หมดเลย คือแบบยังไม่ได้โชว์เลยอะเดี๋ยวขอลองใหม่ให้ดูนะครับผมชื่อสงสัยต้องอยู่นิ่งๆกว่านี้นะ ก็มา inactive เหมือนเดิม แล้วก็ปิดห้องนั่งเล่นของผม ก็กดตรงซีนตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นซีนที่ผมสร้างเอาไว้อยู่แล้วเนาะพวกนี้ก็กำลังปิดอยู่นะครับผม มันอาจจะใช้เวลานิดนึงตอนที่ผ้าม่านมันรอปิดอยู่แล้วก็ทีวี เนี่ยไอตัวนี้มันเปิดอีกแล้ว คือแบบมันจับได้ดีมากๆเลยนะ ตัวเซ็นเซอร์อันข้างบนเนี่ย คือยังไม่ทันหันกล้องให้ดูเลย ขอปิดอีกรอบนึงก่อนโอเคปิด แล้วเราก็จะมาขยับตัวดูกัน ชึบ อ่าโอเค อันนี้เห็นกันชัดๆแล้ว คือเปิดปิดเป็นเร็วเป็นว่าเล่นเลย มาโอเคครับผมเดี๋ยวขอกลับไปตั้งกล้องเหมือนเดิมกัน ขอนั่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอปิดไฟก่อน มันส่องหน้าผากอีกแล้ว ชึบชึบโอเค อ้าวเนี่ยปิดไม่ลง ตัว motion มันเห็นว่าผมขยับมันก็เลยเปิดไฟให้นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเซตอะไรอีกเยอะเลย คืออันนี้คือเซตให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมว่ามันทำงานยังไง เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากรู้หลังบ้านนะครับผมมันก็จะมาในทำนองนี้เลย
Okay.
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย